ต้อนรับกลับมาสู่นิกกี้ทีวีแท้งโปรช่องที่จะพาทุกคนไปสำรวจเทคโนโลยียุทโธปกรณ์ใหม่ล่าสุด ทั้งรถถังอากาศยานขีปนาวุธและอาวุธทางทหารอื่นๆ วันนี้เรามีหัวข้อที่น่าตื่นเต้นมากมานำเสนอ นั่นคือขีปนาวุธ RIM-66 Standard รุ่นปี 2026 ซึ่งตอนนี้กองทัพไทยได้นำเข้าประจำการแล้ว ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของศักยภาพการป้องกันประเทศของไทยและวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกรายละเอียดของอาวุธทรงพลังชิ้นนี้ ไปกันเลย ขีปนาวุธ RIM-66 Standard มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและน่าภาคภูมิใจ โดยเดิมทีพัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาเพื่อทดแทนระบบขีปนาวุธรุ่นเก่าอย่าง RIM-2 Terrier และ RIM-24 Tata ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาขีปนาวุธรุ่นนี้ได้รับการอัปเกรดและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องกลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่เชื่อถือได้และมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก และในรุ่นปี 2026 ที่กองทัพไทยนำมาใช้งานนั้นได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า การตัดสินใจของไทยในการอัปเกรดมาใช้รุ่น 2026 แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นจริงจังในการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในภูมิภาคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ขีปนาวุธ RIM-66 Standard 2026 มีการปรับปรุงที่โดดเด่นในหลายด้าน ทั้งระยะยิงที่ไกลขึ้นระบบนำวิถีที่แม่นยำมากขึ้น และการต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เหนือกว่า ซึ่งหมายความว่าแม้อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีการรบกวนหรือพยายามปั่นป่วนสัญญาณ ขีปนาวุธนี้ก็ยังสามารถล็อกเป้าและทำลายศัตรูได้อย่างแม่นยำสำหรับประเทศไทยนี่คือการเสริมศักยภาพครั้งใหญ่ หมายความว่าเราสามารถปกป้องเรือรบและฐานทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าที่เคย เมื่อพิจารณาถึงการออกแบบของ RIM-66 รุ่น 2026 เราจะเห็นรูปร่างที่เพรียวบางออกแบบมาเพื่อให้เดินทางด้วยความเร็วสูงในชั้นบรรยากาศ ใช้เครื่องยนต์จรวดเชื้อเพลิงแข็งทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึงแมท 3.5 หรือประมาณ 3 เท่าครึ่งของความเร็วเสียง ในสถานการณ์การสู้รบจริงความเร็วมีความสำคัญอย่างมากขีปนาวุธที่รวดเร็วสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงทีก่อนที่ศัตรูจะมีโอกาสโจมตีหรือหลบหลีก ขีปนาวุธใหม่ของไทยสามารถตอบโต้ได้ภายในไม่กี่วินาที ระบบนำวิถีของรุ่น 2026 ได้รับการอัปเกรดด้วยเทคโนโลยีการนำวิถีแบบเรดาร์กึ่งเชิงรุก พร้อมระบบอัปเดตเส้นทางระหว่างการบินผ่านลิงก์ข้อมูล หมายความว่าขีปนาวุธสามารถรับข้อมูลใหม่ระหว่างการเดินทางเพื่อปรับเส้นทางและติดตามเป้าหมายที่เคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ แม้ว่าศัตรูจะพยายามหลบหลีกหรือปั่นป่วนสัญญาณ ขีปนาวุธก็ยังคงสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นี่คือระดับความทันสมัยที่มีเพียงกองทัพชั้นนำเท่านั้นที่มี และตอนนี้ไทยก็เป็นหนึ่งในนั้น ในด้านระยะยิง RIM-66 Standard 2026 สามารถยิงได้ไกลถึง 170 กิโลเมตร นี่คือรัศมีการป้องกันขนาดใหญ่ที่ทำให้เรือรบไทยสามารถปกป้องทั้งตัวเองและสินทรัพย์ใกล้เคียงได้ ลองนึกภาพกองเรือของไทยปฏิบัติการในทะเลจีนใต้ หรือคุ้มกันเส้นทางการเดินเรือสำคัญในอ่าวไทย ด้วยขีปนาวุธ RIM-66 2026 พวกเขาสามารถสกัดกั้นภัยคุกคามได้ตั้งแต่ระยะไกล ก่อนที่ภัยคุกคามเหล่านั้นจะเข้ามาใกล้ หัวรบของ RIM-66 2026 เป็นแบบระเบิดแรงสูงผสมสะเก็ดระเบิด ออกแบบมาเพื่อทำลายทั้งเป้าหมายทางอากาศและขีปนาวุธ เมื่อใกล้เป้าหมายระบบจะระเบิดด้วยระยะเซ็นเซอร์ใกล้เคียงหรือโดยการชนตรง ทำให้ศัตรูถูกทำลายอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยพลังทำลายล้างระดับนี้ไทยจึงมีขีดความสามารถในการขัดขวางศัตรูอย่างมีประสิทธิภาพ ศัตรูใดที่พยายามรุกล้ำเขตป้องกันจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงสูง จุดเด่นอีกประการหนึ่งของรุ่น 2026 คือความเข้ากันได้กับระบบรบอีจิสซึ่งเป็นระบบควบคุมการสู้รบที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แม้ไทยจะยังไม่มีเรือรบที่ติดตั้งระบบอีจิสเต็มรูปแบบแต่การมีขีปนาวุธที่รองรับระบบนี้ก็เป็นก้าวสำคัญในทิศทางขององค์การสร้างเครือข่ายการป้องกันขั้นสูงในอนาคต สะท้อนให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ระยะยาวของไทยในการเสริมสร้างศักยภาพทางการทหารให้ทันสมัยและเชื่อมต่อกับพันธมิตรในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนำขีปนาวุธ RIM-66 2026 เข้าประจำการในไทยเป็นผลจากแผนการปรับปรุงกองทัพที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตลอดหลายปีที่ผ่านมา ท่ามกลางความตึงเครียดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ผู้วางแผนทางทหารของไทยตระหนักถึงความจำเป็นในการเสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันภัยทางอากาศอย่างเร่งด่วน การประเมินตัวเลือกขีปนาวุธหลายประเภทนำไปสู่การตัดสินใจเลือก RIM-66 ซึ่งถือเป็นทางเลือกที่เน้นเรื่องความน่าเชื่อถือ สมรรถนะ และความยืดหยุ่นในการพัฒนาในอนาคต การฝึกอบรมเพื่อใช้งานขีปนาวุธใหม่นี้มีความเข้มข้นสูงกำลังพลของกองทัพเรือไทยได้เข้ารับการฝึกอบรมพิเศษ ทั้งในประเทศและต่างประเทศร่วมกับกองกำลังที่มีประสบการณ์ เช่นสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่นเพื่อให้แน่ใจว่าพร้อมใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และจากรายงานล่าสุดกองทัพเรือไทยสามารถเรียนรู้และปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว การติดตั้ง RIM-66 2026 ในไทยส่วนใหญ่ใช้กับกองทัพเรือ โดยติดตั้งบนเรือฟริเกตและเรือรบผิวน้ำบางลำ มีรายงานว่ามีการติดตั้งในฐานทัพชายฝั่งเพื่อปกป้องพื้นที่ยุทธศาสตร์เช่นกัน ทำให้เกิดระบบป้องกันแบบชั้นๆทั้งจากทะเลและบนบก การเปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคอย่างมีนัยสำคัญ ประเทศเพื่อนบ้านต่างจับตาดูการเคลื่อนไหวของไทยอย่างใกล้ชิด การมีขีดความสามารถใหม่นี้ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนว่า ไทยมีความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของตน และยังเสริมสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรได้ดีขึ้น ในด้านการบำรุงรักษาไทยได้วางแผนระยะยาวจัดตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงและฝึกเจ้าหน้าที่ด้านเทคนิคเฉพาะทาง เพื่อให้ขีปนาวุธอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลา มีการจัดรอบการฝึกและตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ระบบพร้อมรบทุกเมื่อ หากมองไปข้างหน้ายังมีโอกาสในการอัปเกรดในอนาคต ด้วยการออกแบบที่ยืดหยุ่น RIM-66 2026 สามารถรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เพิ่มเติมได้อย่างง่ายดาย หมายความว่าไทยสามารถพัฒนาขีปนาวุธให้ทันสมัยอยู่เสมอโดยไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทั้งหมด จากการทดสอบในสนามและการซ้อมรบจริง ขีปนาวุธ RIM-66 2026 แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการสกัดกั้นเป้าหมายหลากหลายประเภท ตั้งแต่เครื่องบินความเร็วสูงจนถึงขีปนาวุธร่อนระดับต่ำ ขีปนาวุธใหม่นี้ทำให้กองทัพไทยมีความมั่นใจมากขึ้นในการเผชิญกับภัยคุกคามที่ทันสมัย กระแสตอบรับในไทยส่วนใหญ่เป็นไปในทางบวก นักวิเคราะห์ด้านกลาโหมยกย่องว่าเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดและมองการไกล ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าการมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่แข็งแกร่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในโลกปัจจุบัน เรื่องราวของขีปนาวุธ RIM-66 Standard จากยุค 1960 มาจนถึงรุ่น 2026 เป็นเรื่องขององค์การพัฒนาไม่หยุดยั้ง และการนำรุ่นใหม่มาใช้ในไทยสะท้อนถึงการวางแผนและ